สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำประวัติของโยริจิผู้กำเนิดปานตะวันกันนะครับผม จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผม ซึ่งย้อนกลับไป 300 ปีก่อนนะครับผมในยุคเซนโกคุนะครับผม300 ปีก่อนของยุคไทโชนะครับผม ซึ่งพี่แกมีพี่ชายคนนึงนะครับชื่อว่ามิจิคาสึ ซึ่งพี่ชายคนนั้นนะครับผมเป็นพี่ชายที่แสนดี ถึงตอนท้ายพี่แกก็เป็นอสูรนะชื่อว่าโคชิโบ ซึ่งพี่แกก็สงสัยว่าทำไมโยริจิไม่พูดเลย ก็พี่แกก็สงสัยว่าน้องอาจจะ หูหนวกก็ได้ใครจะไปรู้ ซึ่งตัวของโยริจินั้นจะชอบไปกอดแม่นะครับผมที่ป่วยนะครับผม ซึ่งโยริจิได้เดินเข้าไปและพูดกับพี่ชายตัวเองว่า พี่อยากเป็นสมุไรที่แข็งแกร่งที่สุดเหรอ คำถามนั้นทำให้พี่ชายของพี่แกนั้นเออไปสักพักหนึ่งเลย เพราะว่าอย่าว่าจะพูดเลยนะพี่แกไม่เคยเห็นน้องชายตัวเองยิ้มออกมาด้วยซ้ำไปนะผม ซึ่งครูฝึกของมิจิคาสึก็ได้บอกว่าคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งนะผมข้อเพราะว่าโยริจิเป็นลูกของ นายท่านนะผมก็เลยให้พี่แกมา ซ้อมกับ เจ้าตัวของฝึกด้วยนะผมแต่พอจับดาบปุ๊บนะผมเจ้าตัวของโยริจิก็ฟาดฟันไปที่ครูฝึกจนสภาพก็เห็นในภาพนะผมสลบเลยนะผม ซึ่งทำให้มิจิคัตสึนะผมตกใจกว่าเดิมถึงหลายเท่านะผม ซึ่งพอแม่ของโยริจิตุยนะผมเจ้าตัวของโยริจิก็บอกว่าจะออกจากบ้านนะครับถึงแม้อายุไม่ครบ10 ปีก็ตาม ซึ่งมิจิคัตสึก็เคยให้คุยเป็นของขวัญวันเกิดไว้ด้วยนะครับผม ซึ่งคุยนั่นนะครับผมโยริจิก็รักษาไว้อย่างดีเลยแม้แต่ตอนไปทำภารกิจล่าอสูรพี่ก็ยังรักษาไว้ให้ดี ซึ่งโยริจินะวิ่งเป็นเวลา1 วัน 1 คืนเลยนะครับ โดยที่ไม่มีความรู้สึกเหนื่อยเลยสักนิดเดียวซึ่งโยริจิก็ไปเจอผู้สาวคนหนึ่งนะผม นั่งตักน้ำใช่ป่าวะไม่รู้นะผมชื่อนางชื่อว่าอุตะนะผมซึ่งพี่แกก็สงสารนะผมเพราะว่าอุตะก็พ่อแม่เสียไปนะผมเพราะโรคป่วย ซึ่งเจ้าตัวของโยริจิก็สงสารอุตะนะผมเป็นอย่างมากก็เลย มาอยู่ด้วยนะผม จบแล้วทุกคนติดตามต่อ part 2นะเพราะผมจะมีแน่นอน1,000,000%นะผมถ้าคุณกดไลค์ถึง5ไลค์นะผมโอเคนะ โอเค ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมแล้วก็กดกระดิ่งนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมทุกคน โอเค บ๊ายบาย